Welcome to English House ดิฉันนางสาวพิสดาชนะพล สำหรับวันนี้รายการ English House จะมานำเสนอเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ที่มักจะเจอในชีวิตประจำวันมีอะไรกันบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะ อาจารย์มุกคะ ถ้าเราจะบอกกับเพื่อนว่าตามใจคุณเลยแล้วแต่คุณเลยเป็นประโยคภาษาอังกฤษจะต้องพูดว่ายังไงหรอคะ
การบอกว่าแล้วแต่คุณเลยตามใจคุณเลยเนี่ยพูดได้หลากหลายแบบมากเลยนะ แต่ที่เราคุ้นชินก็คือคำว่า it's up to you ถูกไหม แต่จริงๆแล้วพูดได้หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างแรก It depends on you. It depends on you. ตัวอย่างที่สอง Follow your heart. Follow your heart. และตัวอย่างสุดท้าย It's your choice. It's your choice. เป็นไงไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ และตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้รายการ English House ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ